เราต้องการความเจริญในชีวิตความสำเร็จในชีวิต ความสำเร็จสมความปรารถนาเราต้องสร้างอะไร เราต้องสร้างอะไร พระผู้มีพระภาคให้เราสร้าง เหตุปัจจัย5ประการ ศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญา นี่คือเหตุปัจจัย5ประการ ที่พระองค์ทรงบัญญัติว่า นี้คือเหตุสมปรารถนา ดังนั้นเหตุสมปรารถนาไม่ใช่การอ้อนวอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกเพราะพระผู้มีพระภาค ทรงตรัสว่า พราหมณ์ ถ้าการอ้อนวอนนั้นสำเร็จจริง ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ทุกคนอ้อนวอนเป็นหมด ถ้ามันเป็นตามที่เราอ้อนวอนจริง แล้วทำไมมีความต่างกันของคนในโลกอย่างนี้ทุกคนก็สำเร็จทุกเรื่องหมด ไม่มีใครเสื่อม พระผู้มีพระภาคกำลังชี้ให้เราทราบว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเธอเท่านั้น ที่เป็นตัวส่งผล ให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จหรือไม่สำเร็จให้เราดีหรือเราไม่ดี ให้เราไปทางเจริญหรือไปทางเสื่อม ไม่ใช่เพียงการอ้อนวอน การจะตั้งจิตอธิษฐานการจะปรารถนานั้น จะต้องสร้างเหตุถูกต้อง พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษ ต้องการน้ำมัน บุรุษต้องการน้ำมัน แล้วเอาเม็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำเอามือคันเม็ดทราย บุรุษคนนี้ไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าบุรุษ ผู้ต้องการน้ำมันนั้นเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้น บุรุษคนนี้ต้องได้น้ำมัน เขาหวังจะได้ก็ได้เขาไม่หวังเขาก็ได้ ทั้งหวังทั้งไม่หวังก็ได้น้ำมัน ทำความหวังก็หาไม่ได้ทำความไม่หวังก็หาไม่ได้ก็ยังได้น้ำมันอยู่ดี เพราะเหตุที่เขาสร้างนั้นถูกต้อง ดังนั้นพระผู้มีพระภาคของเรา ทรงตรัสไปที่การสร้างเหตุ พระองค์จึงเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ดังนั้นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุนั้นจะมีได้อย่างไร จะต้องสร้างธรรมอันเป็นเหตุ ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ธรรมที่เกิดแต่เหตุ นั้นพระองค์เรียกว่า ปฏิจจสมุปปนธรรม ปฏิจจะแปลว่าเหตุสมุปปันคือเกิดธรรมก็คือธรรมชาติทั้งหลาย เหตุเกิดแห่งธรรมทั้งหลายหรือธรรมทั้งหลายที่เกิดมาแต่เหตุ ธรรมทั้งหลายเกิดมาโดยไม่มีสาเหตุไม่ได้ เราจะดีจะเลว จะได้ผลวิบากอะไรอย่างไรนั้น ล้วนอาศัยเหตุทั้งสิ้น ทั้งนวกรรม และปุราณกรรมปุราณกรรมคือกรรมเก่าและนวกรรมคือกรรมใหม่ ศรัทธานั้นพระองค์ชี้ไปที่อะไร ศรัทธานั้นพระองค์ชี้ไปที่ ศรัทธาในตถาคต ท่าน ยังไม่ได้ตรัสเรื่องพระธรรมและพระสงฆ์ อันดับแรกต้องศรัทธาพระพุทธเจ้าก่อน
ใครไม่ได้คิด
ต้องเชื่อว่าพระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้จริงและมีคำสอนที่ประเสริฐจริง พระองค์เรียกว่าศรัทธาสัมปทา ดังนั้นศรัทธาในพระพุทธเจ้า ต้องมีเต็มร้อย ศรัทธาสัมปทา ศรัทธาในตถาคต ข้อที่สอง ศีลสัมปทา พระผู้มีพระภาคชี้ไปที่ศีลห้า การไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดในกามการไม่พูดโกหก การไม่ดื่มสุรายาเมา นี่คือห้าข้อ เป็นศีลเป็นข้อประพฤติกายกับวาจา อันอริยะรักใคร่ ทำให้ไม่เกิดความเดือดร้อนใจไม่เกิดวิปฏิสาร ไม่เกิดปริโภทความกังวลต่างๆเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ ศีลสัมปทาชี้มาที่ตรงนี้ ข้อต่อไปคือสุตตะ สุตตะคือคำสอน การได้ยินได้ฟัง คำสอนของพระองค์ พุทธวจนะ
ร้อนอะ
ต้องเกิดขึ้นก่อน เพราะในความเป็นสาวกนั้นไม่อาจบรรลุธรรมได้เอง ปฏิบัติเลยทำไปเลยก็ไม่ต่างอะไรกับพวก ฤาษีโยคีที่ ไม่เคยสดับ ซึ่งพระองค์จะเรียกว่าอสุตวาปุถุชเนนะ ปุถุชนผู้มิได้เคยสดับ ในคำของตถาคต ดังนั้นอันดับแรกพระผู้มีพระภาคบอกเราต้องเคยได้ยินได้ฟังคำของพระองค์ แม้เพียงหนึ่งบท ถึงจะไปต่อได้ถึงจะลงมือประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ได้ นี่คือเรื่องของสุตตะ และสุตตะ คือคำสอนของพระองค์นั้นก็มีระดับ หลายระดับ เช่น เราฟังสุตตะนั้นฟังบ่อยไหมฟังมากไหม ฟังบ่อยฟังมากแล้วคล่องปากไหมขึ้นใจไหมแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นไหม ถ้าเราสามารถทำได้ สี่ประการนี้ พระผู้มีพระภาคทรงรับรองว่า แม้เขาจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น สติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่งของผู้ที่ ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากจนขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เป็นสิ่งที่หวังได้